คือเขาไม่ได้เป็นคนขับ
เขาไม่ได้ตอนแรกเขาเป็นคนขับขึ้นไปอะไรขึ้นไปแล้วทีนี้ เขาก็เหมือนกับว่า เห็นลูกน้องประจำที่คนขับ
อืม
เขาก็เลยว่าช่วยกันทำมั่ง
ค่ะ
เขาก็เลยไปล้มตัวลงนอนในแคปข้างหลัง
อืม
ลูกน้อง2 คนไม่เป็นอะไรเลยแต่ลูกเราเนี่ยภาวะอยู่ในแคปอ่ะมันคงจะเป็นภาวะที่ว่า ต้นคอ ตัวไปหัวไม่ไปต้นคอเลยหัก
โอ้โฮ
ข้อที่ 4ที่5ไปงับเส้นประสาท ก็เลย ต้องมาเป็นทุพพลภาพแบบเนี้ย ก็โอเคสมองอัจฉริยะไม่มีอะไร
รู้สึกตัวแบบ ค่ะ
คือรู้เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างแหละแต่ไม่สามารถจะขับเคลื่อนได้แม้แต่การหายใจ
ค่ะ
หายใจก็ต้องใช้เครื่องตัวเนี้ยเป็นแรงผลักดันแค่คนครึ่งหนึ่งเขาหายใจเองครึ่งหนึ่งก็อยู่กันอย่างเงี้ยทุกวันไม่มีโอกาสได้ไปไหนเป็นเวลา9
ค่ะ
ปีเนี่ยเดี๋ยวตุลาถึงจะ10 ปีเต็มนี่ขึ้นปีที่10แม่ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนแม้แต่กระทั่งตอนพ่อเสีย ก็ไม่ได้ไปไปแค่ฟังสวดแล้วก็ไปเผา พ่อ99พ่อรักแม่มากเลย เราผ่านมันมาแล้ว
ตอนนี้ก็คือทำก็คือแค่เมื่อกี้เห็นขายกับข้าวใช่ไหมคะหน้าบ้าน
ทุกอย่าง ก็อย่างเงี้ยก็อยู่กับเขา อยู่กับเขามา ก็ พอดีหน้าบ้านมันได้อย่างนี้เราก็อยู่ไปขายของไป แต่ตอนที่เขามานอนอยู่ที่ตากสิน
อืม
อยู่ห้อง ICU ปีหนึ่งเต็มๆแม่ก็ ขายเงี้ยก็ขอลูกไป ขอไปตอนบ่ายนะแม่ขายของก่อน แล้วบ่ายก็ไปทุกวันไม่เคยหยุด
อืม
เขาอยู่ ICU แล้วก็จนกระทั่งกลับบ้านถึงไงว่าเขาแปะบอกว่าตรงนี้ยังไม่ต้องเปิดนะเขาก็ว่าอย่างงี้ พอบอกว่าไม่ได้เปิดพอว่าไม่เปิดเสร็จพอเปิดมาโหเป็นรูแล้วคราวนี้รักษามันก็ลามขึ้นลามขึ้น ทำกระทั่งแม้ว่า เฉือนเนื้อลูกอ่ะ เนี่ย
อื้อฮือ
เฉือนเนื้อลูกว่าเนื้อไหนที่มันตายก็เอามีดโกน เผาไฟ
นี่ที่คุณแม่ทำเองเลยเหรอคะ
ทำเองเนี่ยรักษามาจนกระทั่งเนี่ยทุกวันนี้หายไม่มีอะไร
โอ้โฮ มีติดโฟมไว้ด้วย นี่คุณแม่ติดเองเลยเหรอคะ
ติดเองอย่ามาติดเองเนี่ยถุงถังเนี้ยติดเองนั่นน่ะเพราะว่าใช้
เนี่ย อื้อฮือ นี่ก็คือจะมีเป็นไมค์เผื่อลูกเขาได้เรียกด้วย
นี่เขาจะเรียกของจะเรียกแม่ได้แค่ว่า
อื้อฮือ
เขาจะเรียกได้แค่นี้เองเหมือนจิ้งจก
ทำเสียงเท่านี้
ถ่านหมดเนี่ย
อืม
ไอ้วันที่ไม่มีสัญญาณถ่านหมดเราก็ไม่รู้บางทีก็ค้างไปปั๊มหัวใจกันขึ้นมาเหมือนกัน
อื้อฮือ
หลายๆรอบ แล้วเราจะเห็นลูกยังว่าลูกยังปากเป็นสีชมพูอยู่เลยยังมีลมอยู่เลยเราจะไม่กู้มันขึ้นมาได้ยังไงใช่ไหมเราก็ต้องกู้มันขึ้นมา หลายรอบแล้วคราวนั้นเขาก็นอนดูคอนเสิร์ตพอเขาดูคอนเสิร์ตก็เราก็ปล่อยเพลินแล้วแม่ก็ทำห่อข้าวต้มมัดอยู่ข้างนอกเนี่ย 3-4 ทุ่มได้มั้ง ครั้งสุดท้ายที่เลวร้ายมากที่สุดเลยนะ กู้เท่าไหร่ก็กู้ไม่กลับนะ
อือฮึ
ตอนนั้นอะตาเขากลับ ขึ้นมาอยู่ข้างบนหมดละ
คือตากรอบไปแล้วอะ
ตากรอบไปแล้วแล้วทีนี้พอดีแม่ก็เรียกคนข้างบ้าน เรียกคนข้างบ้านมาบอกช่วยหน่อยแล้วช่วยหน่อยแบงค์ไม่หายใจแล้วเนี่ย แม่ก็เรียกเขาเข้ามาพอเรียกเข้ามาเสร็จบุญอะไรของเขาก็ไม่รู้พอดีมันมีหน่วยกู้ภัยคนหนึ่งที่มันเคยทำเด็กผู้หญิงคนนั้นอ่ะ
อืม
เขาก็มาพร้อมกับคนที่เพื่อนบ้านคนเนี้ยเขามาถึงกระโดดขึ้นเตียงเลยเขาปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจ แม่ก็บอลลูแม่ก็แอมบูให้เขาอ่ะแอมบูแอมบูแอมบูแล้วกลับมาหมออาภากรที่โรงพยาบาลเนี่ยเขารักมันนะหนูก็ถึงได้ว่าอยู่รักษากับหมอคนนี้มาเป็นเวลาเนี่ยเกือบ10 ปีแล้ว
คือแม่สุวันนี้เนี่ยเมย์ก็เป็นตัวแทนจากกลุ่มเมตตาบารมีนะคะตั้งใจว่าจะมามอบเงินช่วยเหลือให้กับคุณแม่นะคะนี่นะคะคือ 5,000 นี้เนี่ยก็เอาไว้สำหรับใช้จ่ายนะคะและ 1,000 เนี่ยหนูเพิ่มให้เผื่อเอาไว้เป็นค่าน้ำค่าไฟเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเงินจากทุกคนในกลุ่มเขาช่วยกันมานะคะ
ค่ะ
ก็รับไว้ได้เลยนะคะคุณแม่
ขอบคุณค่ะ
สู้ๆนะคะคุณแม่นี่เป็น
ค่ะ
แม่ที่สุดยอดมากๆแล้วนะคะเนี่ย
ขอบคุณทุกท่านแทนคุณแบงค์และแม่สุด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ